สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมือง และสำหรับเทปนี้เรายังอยู่ที่ ทรีท็อป แอดเวนเจอร์ พาร์ค กระบี่นะครับ เราไปดูกันว่า ภาพบรรยากาศกับผู้คนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเล่นกิจกรรม บนยอดไม้นะครับ ผ่านด่านต่างๆเนี่ยจะมีความสนุกสนานหวาดเสียวน่าตื่นเต้นขนาดไหนไปชมภาพเลยครับ
What do you think about the Thai forest?
Oh, Thai forest. Dangerous with snakes and everything. <laughs> No, it's okay. No snakes, not so much. <laughs> No, the Thai jungle here, it's very beautiful. You know, everywhere in Krabi you can see palm trees, oil trees and everything. Here you have real jungle with very high trees, 60 meters high. That's silly. And you can hear here the sound of the jungle. It's real jungle here. Sometimes you can see some monkeys. It's very different from France or from Europe.
แบ่งทั้งหมดมันตั้งจุดเริ่มต้นทั้งหมดกับตอนนี้มีอยู่ประมาณ33ท่านแต่ว่าแต่ละกิจกรรมจะมีอยู่ ท่านละ10จุด
ท่านเหรอ
10เกมแต่ละท่าน
ครับแล้วความยากง่ายนี่แบ่งออกเป็นยังไงครับ
มันเราจะแบ่งเป็นเรียกว่าเป็นโซนสี
ครับ
เริ่มต้นจากสีเขียวสีเขียวเฉพาะความแบบบายๆไปก่อนเริ่มขึ้นไปแต่ละนิด
ครับ
ทีละนิดเมื่อผ่านสีเขียวแล้วก็ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินความอยากจะเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ความอยากความเชี่ยวความร้อยมันจะเพิ่มขึ้นมา
ครับอยู่ที่ระดับความสูงด้วยไหม
กับอยู่ที่ระดับความรุ่งความอยากของแต่ละเกม
ครับ
เมื่อผ่านสีน้ำเงินแล้วก็ขึ้นไปตามหน้าผาขึ้นไป เกมโซนสีแดง
ครับ
โซนสีแดงนี้ตอนนี้ก็ ถือว่าสูงกว่าเพื่อน
ครับความสูงเท่าไหร่ครับ
นะตอนนี้นะครับ จากระดับพื้นดินขึ้นโซนสีแดงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ20 เมตรยังไม่ถึงยอดไม้
ครับ
ซึ่งก็มันจะไปเรื่อยๆความอยากเดินสลิงเส้นเดียวความเสี้ยวมันอยู่ที่ว่าตอนลงนะครับอยู่ที่ความการตัดสินใจ
ครับ
ความตาใต้ว่าความสามารถของเรากล้าจะลงไปไหมกล้าจะไปจากตอนนี้ไปตอนนู้นไหมขนาดที่ว่าปืนหลังมือวางและหย่อนไม้ช่วยข้างบน
ครับ
ความเห็นมองเห็นด้านไกลๆตำรวจเปล่าไปกว้างมาครับ
เดินทางมายังไง ถ้าออกจากตัวเมืองกระบี่ครับ
ถ้ามาจากตัวเมืองกระบี่นะครับ ก็มาทางอ่าวลึกก่อนจะถึงอำเภออ่าวลึกประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเข้าถ้ำคังเลยครับ
ครับ
มันมีป้ายบอกว่าเข้าถ้ำคังแล้วก็เลยถ้ำคังมาประมาณ 1 กิโลเมตร
ครับ
แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าป่าพรุคีรีวงศ์เลย
ครับ
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าป่าพรุคีรีวงศ์
ป่าพรุคีรีวงศ์
ครับ
หมู่ที่ 6 ตำบลอ่าวลึกน้อย
ครับเดินทางไม่ยากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า
ไม่ยากครับไม่ยาก
ผมก็ไม่เคยมาแต่พี่สุคนเนี่ยโทรบอกปุ๊บก็มาง่าย ๆเลย
ครับ
เห็นป้ายถ้ำคังก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเข้ามาก็จะมีป้ายเลี้ยวขวาอีกทีก็มาถึงตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แค่ได้มาสัมผัสบรรยากาศป่าที่ยังคงความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับครอบครัว ได้มาใช้กล้ามเนื้อ ได้มาออกกำลังกายตรงนี้นะก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ หรือว่าคนไทยก็สามารถจะเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจนะครับ ก็ลองมานะครับที่ ทรีท็อป แอดเวนเจอร์ พาร์ค กระบี่นะครับสำหรับ เทปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ